สวัสดีนะทุกคนพบกลับมาใน BUBBLEGUM Simulator Infinity ใช่ไหมบ้างเดก็หลังจากคลิปที่แล้วนะทุกคน เรานั้นก็มีสัตว์เลี้ยงที่ดีขึ้นก็ loot 5 team up 1 team up 5 ซึ่ง OP team up 1 team up 3 team up 5 OP มากก็สัตว์เลี้ยงเราก็ OP ขึ้นแล้วนะทุกคนก็คูณไป 11
นะคงเราอยากได้อีอันนี้แต่แบบอันใหม่
นี่ trade เรามีอะไร
นะคงเราอยากได้แบบนี้อันใหม่อ่ะ
กด accept ก่อนกด accept เดี๋ยวเธอไปซื้อกด accept เราไม่ต้องการตัวนี้แล้วว่าเราจะให้เธอนำดิ
อุ้ยเรามีเยอะมากเลยอ่ะ
เอาไป
จริงเหรอ
ให้เอาไปเลยเอาไปเลย
ทำไมอ่ะ
เราก็ไม่เราไม่ต้องการแล้วไง เอาไปแล้วไปเลย เพราะว่าเรามีทีมที่ดีอยู่แล้วก็ เราคูณประมาณ11,000ซึ่งก็เยอะกด confirm ดิ yes sir trade อันแรกของเราอะ
เอ๊ะ
trade อันแรกอะเออ sheesh เธอเอาไปนำดีขอให้ช่วยเธอนะ แต่ว่ามี trade cooldown ก็เดี๋ยวอย่างแรก
โอ้โห
นี่ตอนนี้เธอคูณ4,000เราคูณประมาณ11,000ซึ่งก็ insane นะทุกคน เพราะว่านี่เราไปซื้อที่ร้านค้าดิซึ่งก็ insane นะทุกคน11,000เป็นเพราะว่าตอนเราใช้น้ำยา เงินคูณของเราไปถึง30,000ซึ่ง OP นะทุกคน ก็อย่างแรกเดี๋ยวไปที่ season แล้วก็เราก็ทำ quest เสร็จแล้วก็เหลือแค่ tier สุดท้ายก็คือ Lunar Year ดีที่เราอยากได้แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวเราก็สุ่มมาแล้ว
เฮ้ยทุกคนดูดิ
10,000ครั้ง
15,000 1,500,000
ตอนนี้มันเด้เรามีกุญแจ อ๋อใช่เรามีกล่องของขวัญอยู่เยอะเดี๋ยวเราเปิดตรงนี้แล้วกันอยากได้ Sunburst อะ แต่มันแรงมากจากกล่องของขวัญพวกเนี้ย
ตอนนี้ฉันมี 10,000
เฮ้ย Evolve Potion เหรอ Yes sir สองอันเลย นั่นแหละเราเคยโชคดีแบบนั้นแล้วก็อันนี้เท่าไหร่ Reroll ก็ดีนะ อันนี้10อัน ได้ได้ได้อะไรเปิดเปิดเปิด เหลืออีก3อันเดี๋ยวต้องหาที่ที่ดีก่อน
ดูนะทุกคนว่ามันจะใหญ่แค่ไหน
โอเค3อันสุดท้าย ได้อะไร เงินกับ โอเคดีอยู่ดีอยู่
โอ้โห ดูดิทุกคนดู
โย่มันดีเธอไปได้ไกลอย่างนั้นเราก็แข่งกระโดดลูกโป่งกันได้แล้ว เดี๋ยวมันได้ เอ้ย เรามีอยู่1 ล้านเพชรแล้วถ้าเราจะ enchant สัตว์เลี้ยงพวกนี้ก็คือ team up อะ นี่เราแนะนำให้เธอenchant สัตว์เลี้ยงของเธอให้กลายเป็น team up นะ เพราะ OP มากเลยแบบ team up แบบช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวทำให้ stat เพิ่มไปเยอะมาก จะพยายามเอา team up 1 OP ป่ะ OP แหละ OP ขึ้นมาเลยอ่ะทุกคน ตัวนายยังไม่มี team up ไม่รู้ว่าต้องมีตัวที่ดีกว่า team up 1ขอ team up 2ได้ไหม
ทีมอัพ5
Roll reroll team up 2โอเคได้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 พุ่งขึ้นมาเลยอ่ะดิ
ไปแล้วคุณดู
อะไร
สุดแล้ว
โยนี่ อันนี้พยายามเอา loot 5ขอ loot 5หน่อย loot 1 bubble 1โอเค ได้ทีละ12,000ซึ่ง insane นะ โย่เรามีอยู่1,400,000เพชรแล้วนี่เยอะมากเด้มันเด้เรามี golden key อยู่อ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันนะโอเค เธออยู่ไหนอะเมตร7,000เมตรเหรอโอเคเดี๋ยวไปตรงนั้นเดี๋ยวไปตรงนั้นเพราะตอนนี้เราต้องการหีบ7,000เมตรเนาะใช่ไหมเด้ซีซั่นหนึ่งอะเราใกล้ได้ Lunar Deity แล้วทุกคนแต่แบบพูดจริงๆ Team Up Enchant OP มากอะนี่เธอเอา Team Up Enchant ที่แบบ OP จริงๆเลยนะเนี่ย เราลงมาแล้วก็มาเปิดหีบก็แล้วกันโอเค มา25กุญแจได้อะไร0วิแล้ว ไม่ ไม่ หายไปแล้วอะ หายไปแล้วมันดิ <laughs> หายอะ นี่ต้องกระโดดหาหีบอีกไหมเนี่ยต้องการ
เราขึ้นไปอีกเลย
ถ้าเกิดโชคดีก็อาจจะได้คิซูเนะแต่ว่าคิซูเนะก็ดีแหละมันคิดว่าreward เพชรที่ดีสุดแล้วก็คือคิซูเนะแล้วก็ นอกจากนั้น milestone เพชร ก็ทุกคนตอนนี้เราก็พยายามเอา milestone สัตว์เลี้ยงแบบ egg อะ50,000 hash นะทุกคนซึ่งก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นเลย แต่ว่า Gem Multiplier เราไปถึง108แล้วเหรอ โย่ Mindy เพชรเราไปถึง108แล้วอะ
จริงเหรอ
เรารู้ว่าตอนแรกมันไม่โชว์คูณของเพชรเพราะว่า คูณเพชรไม่พอ คือต้อง100คูณเพชรขึ้นไปมันถึงจะโชว์มาว่าเราคูณเพชรเท่าไหร่ เงินเราคูณประมาณ11,000นะแบบเราได้เงินเยอะมากเลยแบบนี้ซึ่ง insane อะ ไหนๆก็ละอันนี้ team up อยากจะได้ team up 2บนตัวเนี้ย ได้ปะได้ปะ ลอง Bro give me Team up 2ไม่น่าจะได้ team up 5ก็ได้เพราะตอนนั้นเราโชคดีแล้วก็ได้ team up bro เราเปลืองเพชรไปอะทุกคนเราเปลืองเพชรไปเยอะมากเลยอะพูดจริงๆแต่ก็ นี่ team up 2 team up 1 team up 5ตอนนั้นเราโชคดีเราได้ team up 5 2ตัว ก็ได้เงินเยอะขึ้นแล้วนะก็เราก็อยากจะลองสุ่มเพื่อได้ตำนาน โยวันนี้ถ้ามีอยู่43ล้าน47ล้าน ก็ ตัวที่เราอยากได้ตอนนี้
51 ล้านนะ
เราอยากได้ milestone เพชรอะนอกจากนั้นก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันอะตอนนี้เราก็เก็บเงินไปก่อนนะทุกคนแต่ก็ ตอนนี้เราก็ใช้สัตว์เลี้ยงพวกนี้ก็มี team up ซึ่ง OP มากเลยนะทุกคน team up enchant อะ OP มาก ตอนนี้ ก็ team up หมดเลยแบบ team up enchant แบบ ง่ายๆก็คือยิ่งมี team up enchant เยอะนะทุกคน สัตว์เลี้ยงก็จะยิ่ง OP อะแบบปกติสัตว์เลี้ยงคูณ 1,700 แต่แบบ team up enchant ทำให้เงินพุ่งไป 2,000 เป็นเพราะว่าสัตว์เลี้ยงตัวอื่น boost สัตว์เลี้ยงตัวนี้แล้วตัวนี้ boost สัตว์เลี้ยงตัวอื่น team up enchant ก็จะเพิ่ม stat ของสัตว์เลี้ยงอื่นๆ นั่นแหละนะทุกคนก็สมมติteam up enchant 5 เพิ่ม stat ของพวกนี้
แล้วโครงมันเหมือนเดิมอ่ะ มันไม่ใหญ่เลยอ่ะ
แล้ว team up enchant 3เพิ่ม stat ของพวกนี้
โนใหญ่ขึ้นเลยอ่ะ
ก็ เราไปแล้ว55ล้าน bubble นะทุกคนก็ ขอจบคลิปแค่นี้กันนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe บ๊ายบายนะทุกคน
บ๊ายบาย
ก็จบคลิปแค่นี้แล้วก็คลิปหน้าเราจะปลดล็อก Lunar Deity มินดี้เธอดูซีซั่นของเธอหน่อย ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe Team Up Enchant OP มาก ตอนนี้ทีมสัตว์เลี้ยงเรา OP มากนะทุกคน บ๊ายบาย
บาย
แล้วเดี๋ยวเราจะพยายามเอา ตำนานใน Nightmare Egg ซึ่ง rare มาก